ก็เลยนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ภาพโดยรวมในตลาดกันสักหน่อยนะครับก็ถือว่ารายละเอียดตอนนี้แดงกันตามที่เห็นนะครับนะ ต่อให้มีข่าวดีนะครับในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือ Crypto Summit ที่ผ่านมานะครับแต่ก็ถือว่านักลงทุนต่างๆไม่ค่อยจะ happy แล้วกันนะครับนะเพราะว่าไม่ได้มีอะไรที่ใหม่หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่เซอร์ไพรส์กันเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว strategic reserve ก็คือจะเป็นการเก็บสำหรับ Bitcoin ที่มีอยู่แล้วนะครับนะยังไม่ได้ว่าจะเอาเงินสหรัฐไปซัดเต็มข้อแล้วเต็มแข้ง Bitcoin ตามที่หลายๆคนมองกันนะครับนะซึ่งก็โอเคแหละมันอาจจะมาในอนาคตแต่ตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ก็คือ Bitcoin ที่ยึดมา 200,000 กว่า Bitcoin เนี่ยก็คือยังอยู่นะครับนะยึดมาจาก Silk Road ก็จะได้ไม่ต้องมีละนะครับจะมา FUD Silk Road จะเทโน่นนั่นนี่จบไปสักทีนะครับนะก็ถือว่าโอเคแหละนะครับเพื่อนๆคือจริงๆมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับนะแต่แค่หลายๆคนอาจจะ price in หรือว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโอ้โหแบบนี้ อีกนานแน่เลยนะครับนะกว่าที่ทางรัฐบาลทรัมป์จะทำการซื้อบิตคอยน์ก็เลยเทขายกันมาซะก่อนในตอนนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วผมว่ามันรอแค่เวลาแหละเพื่อนๆผมคิดว่า อนาคตที่สดใสนะรอเราอยู่นะครับนะยังไงก็ใครที่เป็นสายโฮสาย DCA สายเก็บออมผมว่าชิวๆนะครับแต่ถ้าใครเป็นสาย future สายเทรดแบบเร็วแรงเนี่ยอาจจะเซ็งๆนิดนึงเพราะราคาค่อนข้างจะ sideway แล้วก็ sideway down อยู่พอสมควรในตอนนี้นะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูราคาบิตคอยน์ตอนนี้ก็ถือว่าบีบตัวเริ่มขดเป็นสปริงเพื่อนๆซึ่งก็คาดการณ์เนาะว่าน่าจะ break out นะครับนะในวันจันทร์เลยนะคิดว่าแบบนั้นเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์น่าจะแบบ ไม่ค่อยไปไหนนะคิดว่าแบบนั้นนะฮะแล้วก็น่าจะเบรกกันวันอาทิตย์กลางคืนหรือไม่ก็วันจันทร์ไปเลยนะครับนะในช่วงตลาดเปิดไม่รู้ว่าจะเบรกขึ้นหรือว่าจะเบรกลงอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่ถ้าสามเหลี่ยมนี้มันเบรกขึ้นเนี่ยก็เป้าของสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ราวๆสัก ขอดูนิดนึงนะอันนี้นึงนะครับเพื่อนๆถ้ามันเบรกขึ้นไปก็มี100,000เหมือนกันนะสำหรับสามเหลี่ยมชุดนี้นะครับนะแต่ถ้าเบรกลงเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอลุ้นเหมือนกันเนาะว่าจะถึงเท่าไหร่นะครับถ้าเบรกลงก็อาจจะไปเจอกัน 60,000 ปลายๆหรือเปล่านะครับนะสำหรับตัวสามเหลี่ยมชุดนี้นะครับนะอันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆยังไงก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะไม่รู้มันจะเบรกตรงจุดๆไหนนะครับถ้าเบรกตรงนี้ก็อาจจะสัก 70,000 ราวๆนั้นนะครับหรือว่าถ้าเบรกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้เลยก็อาจจะมี 170,000หรือว่าไป test high เดิม อีกรอบหนึ่งนะครับนะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งถ้ามันลงมาจริงๆเนี่ยเพื่อนๆถ้ามันลงมาเปี้ยงหลุดลงมาเนี่ยก็คือ 70,000 เนี่ยมันจะไป fill gap CME เลยนะเพื่อนเพราะว่า gap CME เนี่ยอยู่ที่ตืดตืดตืด 77,000นะครับนะ gap CME 77,000นะแต่ก็ไม่ได้คาดหวังนะว่ามันจะลงไปแรงขนาดนั้นนะครับแต่ก็ทีนี้ฉะนั้น ไม่มีใครรู้เพื่อนๆยังไงก็เรามาระวังแล้วกันนะสำหรับตัว target ของสามเหลี่ยม symmetry triangle ชุดนี้นะครับนะก็ยังไง รอดูแล้วกัน แต่บางทีมันอาจจะหลุดแบบนี้ก็ได้นะมันหลุด แล้วไปแบบนี้ก็ได้นะหลายๆครั้งเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆยังไงก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับอีกประมาณผมว่า 2 วันแล้วกันนะครับนะ48 ชั่วโมงนะครับจะได้รู้แล้วแหละนะครับยังไงผมว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ น่าสนใจสำหรับ Bitcoin เหมือนกันนะครับ ซึ่งสาเหตุสำคัญเลยผมคิดว่าถ้ามันจะพัมแล้วก็ไปได้จริงๆ หลังจากนี้คงจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของ Global M2 Money Supply ที่เราได้คุยกันมาในหลายๆคลิปก่อนอันนี้แล้วนั่นแหละเพื่อนๆถ้าเราดูนะฮะในช่วงวันที่ 5 ข้อมูลจากทาง Colin Talk Crypto นะเพื่อนๆวันที่ 5 นะฮะ3-4 วันที่ผ่านมาเพื่อนๆวันที่ 5 นะฮะดูตัว Money Supply M2 นะฮะ จำไว้นะ ดูวันนี้ฮะ มัน peak ขึ้นมาแบบนี้ฮะ มันพุ่งแรงมาก แต่คืออันเนี้ยมัน offset กันเนาะ lag ประมาณสักแบบ 2-3 week เราๆนั้นนะฮะ ซึ่งถ้าเราดูก่อนอันนี้ S&P Bitcoin มันขึ้นตามๆกับ Global M2 Money Supply เลยฮะ ซึ่งถ้ามันจะขึ้นตามหลังจากนี้เนี่ยแสดงว่ามันจะขึ้นราวๆสักปลายๆเดือนนี้อีกสัก 2 อาทิตย์นะครับนะ2อาทิตย์เราอาจจะมีลุ้นนะฮะประมาณสักวันที่ 25กำลังจะมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้ถึงวันที่ 25 เนี่ยก็อีกสักพักหนึ่งนะเพื่อนๆ เราไม่รู้ว่า Bitcoin อาการมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันลงมาก็ดีนะครับ จะได้แบบคือยิ่งลงมาเท่าไหร่upside ก็ยิ่งเยอะเพื่อนๆนึกสภาพลงมา 70,000นะสมมตินะ 70,000 ขึ้นไปแสนนึงนี่โอ้โหหล่อมากนะเพื่อนๆนะ 50%นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะลงมากันจริงหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูชาร์ตนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตัว Federal Reserve Money Supply M2 นะฮะ Year on Year Change นะเพื่อนๆ Year on Year นะฮะ โอ้โห มาแล้วนะ มาแล้วนะครับ ในตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ ซึ่งพูดกันตรงตอนนี้ข่าวดีก็ราคาไม่พัมเลยนะครับ ก็มีข่าวนี้นี่แหละนะหรือมีข้อมูลนี้แหละ ที่ยังพอมีลุ้นอยู่ในตอนนี้นะครับ ประกอบกับในเรื่องของ inflation นะครับ ถ้าเราดูข้อมูลจากทาง Truflation นะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลแล้วกันที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือแล้วกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่ official นะฮะ ตอนนี้ inflation ที่สหรัฐเนี่ยเหลือเป็นแค่ 1.37 แล้วนะ คือมันลงมาอยู่ในตอนนี้นะครับ แต่คือโอเคแหละของสหรัฐตัวเลขที่ออกมาคือ 3ถูกต้องไหมหลายคนก็กังวลว่าเฮ้ยแบบนี้เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่า แต่ถ้าเราดูอีกหนึ่ง Data เนี่ยเหลือเป็นแค่ 1.37 เท่านั้นฮะ ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับนะว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลที่ดีหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้น ถ้ามันจะมาจริง อาจจะต้องรอประมาณแบบ Q2 หรือไม่ก็กลางปีหรือปลายปีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ปลายปีตลาดมักจะพัมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะครับ ตอนนี้ที่ราคา บิตคอยน์ dip ลงมาเนี่ยอยู่ที่ 28%เนอะถ้ามัน dip ลงมามากกว่านี้ ถึง 30%เนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับนะ อันนี้ก็รอดูแล้วกันว่าจะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่าหรือว่าจะ dip ลงมาจริงหรือไม่นะครับ แต่ก่อนนี้ถ้าเราดูเนี่ย dip ลงมาถึง 32%นะเพื่อน ซึ่งถ้ารอบนี้ลงมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า ต้องทนแหละนะครับนะเพราะว่ามันก็เป็นของมันแบบนี้นะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆก็รอลุ้นกันละกันนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับเวลาที่มัน dip ลงมา 20-30% เนี่ยยังไงมันจะต้องให้ความรู้สึกว่า โลกจะถล่มมันจะต้องให้ความรู้สึกว่าจบแล้วเพื่อนตลอดอยู่แล้วนะครับนะเพื่อนๆแต่ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะกลับขึ้นมาหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะกลับมานะครับแต่เวลาที่เราอยู่ในพายุท่ามกลางพายุเนี่ยยังไงมันต้องสมจริงมากๆนะครับที่จะทำให้เรากดปุ่ม sell อ่ะเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับซึ่งที่ฉะนั้นผมว่าไม่แปลกหรอกที่คุณจะมองว่ามันจะจบนะครับนะก็ยังไงรอดูด้วยกันนะว่ามันจะจบจริงหรือว่าจบไม่จริงนะครับโอเคเพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอให้มีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ